เพื่อนๆคะโมกำลังมาที่ร้านที่เขาขายฟักทองนะคะ แล้วดูฟักทองตัวนี้สิคะเพื่อนๆ อันนี้เราทานได้นะคะ มันเหมือนอูโฟเลยค่ะเพื่อนๆ ตลกจังเลยอ่ะ แล้วเพื่อนๆดูสิคะที่นี่นอกจากจะมีฟักทองเพียบนะคะ เขายังมี sparkling wine ที่ทำมาจากฟักทองด้วยอะค่ะ อุ๊ยอยากจะรู้จังเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไง แต่โมดื่มไม่ได้ค่ะ ไม่งั้นเมาเละตุ้มเป๊ะแน่นอน โอเคค่ะ เพื่อนๆสนใจฟักทองรุ่นไหนคะ ที่นี่มีให้เลือกทุกรุ่นเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ สุดยอดเลยโมงงสุดๆเลือกไม่ถูกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ถ้าแม่หวานอยู่ด้วยโมจนแล้วล่ะค่ะ
Ja, sieben Euro.